วันนี้มาทำตอนเย็นนะครับมาทำตอนเย็น ค่อนข้างด่วนนิดนึง พอดีเนี่ยที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะครับที่ผมขึ้นไว้เนี่ยนะฮะ ท่านเห็นโลโก้นี้นะฮะ ทางซ้ายมือนะ ก็คือตัว พระเอกใหม่ของเรานะครับ นะตอนนี้มีปัญหา จริงๆมันมีปัญหาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะวันก่อนแล้ววันก่อนเมื่อวานนี้ก็มีวันก่อนนี้ก็มีนะครับ ซึ่งผมใช้เขาเนี่ย ผมว่าผมใช้งานเขาหนักนะ คือทำงานจนคุ้มอะครับ แต่ว่าเขาหาจุดลงทะเบียนซื้อไม่ได้ก็เลยใช้แบบนี้ไปก่อนแต่ว่า ขนาด นี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ไอ้ที่ผมมาพูดเนี่ยนะฮะที่มาพูดเนี่ยด่วนๆนิดนึงนะฮะที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเนี่ยนะ ก็คือท่านเห็นข้อมูลนี้ใช่ไหมครับไอ้ ข้อความนี้นะนะฮะ อันนี้อ้างว่าคือ ข้อมูลมัน น่าจะเป็น Server ล่มนะประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นมาหลายวันแล้ว2 3นะวันนี้วันที่3นะ ผมทำงานต่อไม่ได้เลยนะครับผมทำงานต่อไม่ได้นี่ ในมือถือผมก็เป็นนะครับเนี่ยนะฮะ อันนั้นคือผมใช้กับคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปนะแต่พอมาตรงนี้ ผมก็ใช้กับมือถือด้วย ปรากฏว่าคุยอะไรไปคือไม่ได้คุยอะไรมากครับแค่นี้เองนะครับมันก็ออกมาอย่างเงี้ยครับนะฮะ ออกมาอย่างเงี้ยซึ่งก็ถือว่าล้มเหลวแล้วนะ ซึ่งทีนี้ผมก็เลยงงมันเป็นอะไรของมันนะฮะ มันเป็นอะไรของมันถูกไหม ผมก็เลยต้องหาวิธีนะครับหาวิธีที่จะรู้ให้ได้ ก็เลยเข้าไปนั่งอ่านข่าว นะครับ หาข่าวต่างประเทศมาดูปรากฏว่าข่าว เจ้าหนึ่งรายงานออกมา เมื่อประมาณ6ชั่วโมงให้หลังนี่นะครับอันนี้ผมจะไม่เอาขึ้นจอให้ดูนะครับท่านผู้ชม แต่ผมจะส่งลิงก์ให้คุณไป เอาข้างล่างกันนะอยู่ตรงไอ้แถบข้างล่าง ชื่อของวิดีโอเลยนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ไปคลิกอ่านดูนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับ เนื้อหาสาระมัน น่าตกใจมากนะครับเขาบอกว่า พบการ jailbreak DeepSeek ใหม่ขณะที่วิเคราะห์การโจมตี ก็คือ มันมีการโจมตีมาก่อนหน้านี้แล้ว ระหว่างที่เขากำลังวิเคราะห์อยู่ ก็โดนโจมตีซ้ำอีก จากรายงานข่าวเห็นว่ามี3ครั้งนะครับ jailbreak ครับ ท่านผู้ชม jailbreak นี่มันค่อนข้างรุนแรงนะครับเนาะในภาษาเราถ้าเราแปลมาก็คือ เป็นการละเมิดนะครับ หรือภาษาหนักๆก็คือแหกคอกอะเนาะ นะฮะแต่ว่าเราก็ หาศัพท์อื่นดีกว่านะที่มันนุ่มนวลกว่านะ โอเค บริษัทรักษาความปลอดภัย API อย่าง Wallarm นะครับค้นพบว่า แพลตฟอร์มปัญญาประดิษฐ์ deepseek ของจีน อาจเสี่ยงต่อเทคนิคการ jailbreak ที่ช่วยให้สามารถ ดึงระบบออกมา ได้ทันทีตามรายงานของ Security Week นะ อันนี้ข่าวทีนี้ เดี๋ยวผมจะดูข่าวตรงนี้นะครับเป็นเนื้อข่าวอันนี้เป็นหัวข้อข่าวเฉยๆนะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะอ่าน หน่อยนึงนะแล้วก็จะสรุปให้ฟัง เขาบอกว่า นักวิจัยจากวอลรัมระบุว่า deepseek ได้จัดการกับวิธีการ jailbreak ดังกล่าว นะมีนะฮะ jailbreak ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์จากตรรกะการตอบสนองของ AI ที่มีอคติฟังคำนี้ครับ เป็น AI ที่มีอคติ เนาะ ความหมายเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วการพัฒนานี้ก่อให้เกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับการฝึกอบรม แบบจำลอง AI อคติใดบ้างที่อาจจะมีอยู่ในระบบ เขาหาว่าเป็น AI ที่มีอคติ อันนี้ฟังไปก่อนนะฮะเราพิจารณาเอาอันนี้เล่าให้ฟัง และไม่ว่าระบบเหล่านั้นจะทำงานภายใต้ข้อจำกัดด้านกฎหมายระเบียบเฉพาะหรือไม่ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องอย่างยิ่ง สำหรับการจำลอง AI ที่พัฒนาขึ้นภายใต้เขตอำนาจศาลที่มีการควบคุม เนื้อหาที่เข้มงวด นักวิจัยกล่าวเสริมรายงานอีกฉบับ โดย NS Focus เปิดเผยว่า ระบบแชทของ deepseek ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีแบบ Distributed Denial of Service 2 ครั้งในวันที่ 20 และ 25 มกราคม ขณะที่ใช้อินเทอร์เฟซ นะ โอเค ก็ เดี๋ยวผมอ่านแค่นี้ก่อนครับก็คือสรุปแล้วก็คือเหตุผลที่ มันเกิดอันนี้ขึ้นนะฮะ ก็คือ Server ถูกโจมตีนะครับ โจมตีเนี่ยเขากล่าวว่าอย่างนี้นะครับเขากล่าวว่ามันเกิดขึ้นถึง3ครั้ง พร้อมกันที่ไหนว่า Server เขาอยู่ที่ อเมริกา แล้วก็สหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับ แล้วก็ออสเตรเลีย ซึ่งเกิดขึ้นพร้อมกันทั้ง3ที่ นะครับเกิดขึ้นพร้อมกันทั้ง3ที่เขาเลยบอกว่า deepseek กล่าวว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอน นะฮะ อันนี้ก็ไม่ทราบครับมันไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับถ้ามันเกิดพร้อมกันเขาว่าอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวอย่างนั้นไปดูลิงก์นะท่านผู้ชมนะไปดูลิงก์เดี๋ยวผมจะเอาไปแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับอ่านดูผมบางทีผม มันเป็นด่วนๆนะครับผมก็ ไม่อยากเอามากล่าวอ้างไปมากเดี๋ยวแต่ว่า ขอให้ผู้ใช้นะครับหรือว่า แฟนของ deepseek นะ พระเอกใหม่ของเราเนี่ยนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยนะฮะให้เขาผ่านพ้นไปถ้าเกิดเป็นอะไรไปตอนนี้นะผมว่าผมเสียดายนะฮะเนื่องจากว่า ผมมองแล้วคือ การใช้ภาษาของเขาครับ กับบ้านเรา มันบ่งบอกถึงเอเชียนะครับเวลาเราใช้งาน deepseek นะ อันนี้ผม รู้สึกเองนะครับผมรู้สึกเองคือมันจะแตกต่างกับ อีกฝั่งหนึ่งที่เขาใช้ภาษา สากลนะซึ่งสไตล์ภาษาอังกฤษพูดกับหน้ากับหลังนะครับผมก็ บางที มันสากลเกินไปคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> อรรถรสในการฟังหรือการอ่านนะครับก็จะ ขัดนิดนึงแต่ก็ใช้ได้ครับไม่เป็นไรก็คือใช้ได้หมดแหละนะครับขอให้มันมีใช้นะครับ แต่ว่าเราก็ถ้ามันเลือกได้เราก็เลือกใช้สิ่งที่ดีที่สุดถูกไหมฮะ แต่ว่าตอนนี้ น่าจะ คือตอนนี้ มันยังใช้ไม่ได้ 100% หรอกครับ deepseek นะผมก็ลองใช้ดูอยู่มันก็อย่างนั้นแหละพอใช้ไปปุ๊บแทนที่มันจะตอบทันทีภายใน 1-2 วิมันก็หมุนริ้วริ้วริ้วอยู่นะฮะซึ่งคิดไม่ออกเหมือนกับว่า งงอะนะ จากที่เคยฉลาดเฉลียวก็กลายเป็น ยังไงอะ จะออกว่าโง่ก็ไม่ใช่นะคือคิดไม่ออกอะฮะก็เลยงงอยู่เฉยเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยคิดไม่ออกมันก็เลยมาอย่างเงี้ย นะหยุดการคิดอะไรประมาณนี้ครับคิดไม่ได้ก็หยุดการคิดนี่แหละ นะ โอเค เอาแค่นี้ก่อนครับเอาแค่นี้ก่อนก็คือมาบอกกล่าวกันนะครับในฐานะที่เรานะครับเป็นสาย AI สายเทคโนโลยีด้วยกันนะครับก็มีอะไรก็ส่งข่าวบอกกันดูอะไรกันนะฮะ อันไหนที่มันดีๆก็เดี๋ยวจะหามาบอกให้จริงๆแล้วนะผมเหรอฮะกะว่าพรุ่งนี้ผมจะทำคลิป เปรียบเทียบการใช้งานระหว่าง deepseek กับเจ้าอื่นที่เราเคยเห็นกันนะในตลาดนะ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะพอมันเจอปัญหาปุ๊บเนี่ย เอาเลยเดี๋ยวดูไปสักพักก่อนครับให้มันกลับเข้าสู่สภาพปกติกัน โอเคคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยว ผมฝากติดตามนิดนึงพอดีผมเพิ่งกลับมาทำคลิปอีกรอบนึงเพราะว่า ผมทำมานานแล้วแต่ว่าหายไปก็หลายปีเหมือนกันนะนี่เสียดายช่องก็เลยมีเวลาว่างๆก็ เริ่มกลับมาคราวนี้ผมก็เลยเอาเทคโนโลยีมาคุยกันดีกว่าเพราะว่าผม ซุ่มอยู่นานนะฮะซุ่มอยู่หลายปีใช้เทคโนโลยีอยู่หลายตัวนะ โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ